โอ้ตัวใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยตุกตุก ตัวอะไรอีกเนี่ย โอ้ เมลมีแต่ตัวผู้เว้ย แน่ แน่ดัน ต่อยเปี้ยงต่อยเปี้ยงโอ้เชี่ยมีปัญหา ชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่ เวลาเขาดูเลือดนี่เขาดูตรงไหนวะ ดูตรงนี้อ่ะไหนเลือดอ่ะ อ๋อสี่สิบหก เนี่ยเหรอเลือด ว่ายไปในทะเลลึกเนี่ยมันจะเจออะไรหรือเปล่า มันจะเจอแบบ อุ้ยโอ้โหหนาวแบบมีหนาวด้วยอือหือ ถ้าผมว่ายไปในทะเลลึกสงสัยจริงเนี่ยมันจะเจออะไรหรือเปล่า ดูจากตอนนี้ก็ลึกพอสมควรนะฮะแต่ก็ยังไม่เจออะไร ถามว่าชีวิตจริงกล้าไหมไม่ ไม่เด็ดขาดหรือลองว่ายไปทางเกาะโน้นดู ชิบหายแล้วเหนื่อย อุ้ยจมน้ำตาย อุ้ยเกาะ เกาะ เกาะจ้าเกาะ R R R I P นะ R I P R I P กับการว่ายน้ำเฮียไอสัตว์ ปื้มมึงปื้มมาดูกูว่ายน้ำแล้วกูพลังงานหมด <laughs> กูจมน้ำตาย โอ้ ที่เราเกิดใหม่ เราก็พบว่าเราเวลอัพแล้ว เอา เอา stamina ก่อนเลย อัพอะไรดีวะ อัพอันนี้ดีกว่าเนาะ โอ้ learn point ได้อีกครับ อ่า เอานี่ ได้แล้ว อุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ย อือหือ แล้วกูก็ตายอีกรอบ เกิดใหม่ อุ้ย อะไรเนี่ย ตัวใหญ่มาก ปื้ม ตัว โอ้ย ดูขามัน ขามันพับได้ โห มัน มัน มันกำลังรวมร่างกัน มันกำลังฟิวชั่นกัน <laughs> มันจะปี้กันแล้ว <laughs> อุ้ย หันตูด หันตูด อื้อหือ เดินทีนี่ภาพสั่น อุ้ย แต่มันตัวใหญ่มาก แถวบ้านเรียกยีราฟ เฮ้ย ยีราฟ เฮ้ย ยีราฟผสมตุ๊กแกไง แถวบ้าน ปื้มถ้ากูไปตบมันเนี่ย มันจะเป็นอะไรเปล่าวะ อุ้ยแต่สั่นอะมันจะเหยียบกูเปล่าวะ มันไม่เหยียบว่ะ หลังจากเดินได้สักพักหนึ่ง เดินมาประมาณสิบเก้า รู้ไหมพบอะไร ผมพบปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เฮ้ย เคไหมนั่น เราต้องวิ่งไปดู เคหรือเปล่า อุ้ยมีหมู เฮ้ย ตัวนั้นรู้สึกจะเป็นตัวที่กัดเราหรือเปล่านะ อู้เจอกิ้งก่า ตัวเล็ก โอ้ยเหี้ยนึกว่ามาทำอะไรมาตีกูนี่เอง โอ้ย ตายเลี้ยวตีแม่งเตะมากเตะแม่งเตะแม่งเตะแม่งโอ้ Access Inventory ครับ ได้อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยอุ้ยมีอีก มีอีก มีอีก อุ้ยอุ้ยอือจะไปดูเข้ จะไปดูเข้เสือกเสือกเสือก โอ้ย โดนลุม โดนลุม จะตายแล้ว เราจะไปดูมันใกล้ๆ เราจะไปดูมันแบบใกล้ๆ นั่นมัน โอ้ย ตัวใหญ่มาก อุ้ยอุ้ย มันวิ่งมาแล้ว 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 ปื้ม แม่งวิ่งมาแล้ว โอ้ย น่ารัก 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 ดูมันดี ดูมันดี น่ารักมาก โอ้ มาเป็นฮิปโปเลยว่ามันไม่ได้มาดีแล้วแหละ ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะหิว วิ่งมาขนาดนี้คงจะแดกกูแล้วแหละ ไม่คงคงแม่งไม่รอดแล้วแหละนี่ตัวใหญ่กว่ากูเยอะ แดกแม่ง อุ้ย อือเนื้ออุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเพลิดเพลินกับการขี้นั่นแหละ ใช่ ไปสนใจสิ่งที่ใหญ่กว่ากู อย่าเพิ่งมาสนใจ โอ้ย ขาชิบหายแล้วทำไงดีแม่งจะแดกกูแล้ว จะแดกกูแล้ว จะแดก แล้วกูก็ตายอีกแล้ว โดนซาโก้เลเวลสามแดก